Yo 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 what's up bro สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ ผมก็ เอ่อ วันนี้อยู่กับ ArtTheBase Channel นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Gtaiv นะครับผม เอ่อ ผมขอตั้งซีรีส์นี้ว่าซีรีส์เอ่อ Gtaiv Liberty City นะครับผม เราจะมาเล่น Liberty City เอ่อ Official อันนี้นะครับ เนี่ย Episode Official Episode อะไรอย่าง of Liberty City นะครับผม ผมจะตั้งซีรีส์นี้ว่า เอ่อ Liberty City โฟร์ King นะ เพราะว่ามันแบบ มันมาเป็นแก๊งอะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวเรานี่ครับ อันนี้ นี่นี่อันนี้ เอ่อ มันอ่านว่า Rose and Damage หรือเปล่าครับ อันเนี้ย Rose and Damage หรือเปล่า ก็ถ้าอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค เราไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับผม สตาร์ทเลยครับ ไม่งี้ครับ อันนี้ผมบอกกันเลยว่า Gtaiv เนี่ย ผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะครับ อันนี้เราเล่นกัน <coughs> อันนี้เราเล่นกันครั้งแรกเลยนะครับผม Start and new game มาแล้วครับ นี่ อันนี้แบบมาออกมาจากน่าจะโรงพยาบาลนะครับ
Let's go. Keep it up, I'm gonna push you down these stairs. Come up, watch out, watch out, I got a man in a chair.
รู้สึกเสียงเกมจะเบามาก นี่ครับ มาเป็นแก๊งนะครับ แก๊ง โฟร์ King โฟร์ King ใน Liberty City หรือเปล่า Rockstar Game Rockstar North บอกก่อนนะครับ นี่เป็นตัวเกมผีนะครับ โอ้ย เพลงเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงติดลิขสิทธิ์ผมขออนุญาตข้ามนะครับผม เพลงติดลิขสิทธิ์นะครับ เออ ยังไงคลิปนี้ก็ติดลิขสิทธิ์อยู่แล้วนี่หว่า เพราะว่าผมต้อง ผมจะใส่เพลงเข้าไปนะครับ ยังไงก็ติดอยู่แล้วครับ ไม่ต้องกลัว นะครับผม ผมก็ไม่รู้หรอกว่าถ้าติดลิขสิทธิ์
Back to the source, boys.
คลิปบ่อยๆแล้วมันจะเกิด อะไรขึ้นนะครับไป
That bar had better be stocked.
ไปแล้วครับ โอ้ย โอ้โห รถ เขาบอกว่า เอ่อ ผมไปดูมา เขาบอกว่าภาคนี้ขับยากนะครับ แล้วทำไมเกมมันกระตุกจังวะเฮ้ย มันเกิดอีหยังวะเนี่ย
Only Billy Gray would get taken down on a distribution beef and end up in a country club.
โอ้ย นอ
How were things in there?
You know, John Boy, it was kind of hard.
มันเป็นยัง เนี่ย เออ ผม
Harder than you think.
ผมผมเป็น คนไอ้นี่นะผมเป็นคนภาคตะวันออกนะผมเออ
I don't know what I'd rather go back to.
แต่ว่าพูดพูด
Stents in the hall or group share cluster fucks in that place.
พูดได้นิดหน่อยนะครับ แหมพี่เอ่อพี่เขยผมเป็นคนไอ้นี่นะ
Okay.
เป็นคนลาว
Whether it's train gangs in the showers or grown men crying and hugging in rehab, there's definitely an undeniable twinge of homosexuality in this fine country's correctional system.
นะครับก็เห็นพี่ เขยพูดบ่อยก็ เลย จำจำมา ไม่ใช่หรอก ผมก็พูดเป็นมาตั้งนานแล้ว
No wonder you keep getting caught then, Billy.
นะครับผม
You can't stay away from it. <laughs>
Now, let's be clear.
ผมงง ว่ะ
I keep getting caught because assholes like you ain't watching out for me.
ดูดิ เป็นแล้วเนี่ยซีรีส์โฟคิงผม
Don't question me. Sometimes you gotta look out for yourself, Billy.
ไปครับ
Okay, I'll save my questions until I see the chapter. And you better had looked after my baby.
ตามมาดูดิเนี่ย ตามมาหลายคันมากเลยอะ เออ ผมชอบนะเวลาเล่นเกมแล้วแบบมีพวกอะไรเยอะๆอย่างนี้ โอ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว อุ้ยมันขับยากอะ เออก็บอกว่าภาคนี้ขับรถยากนะแพนเอ่อไอระบบรถเนี่ยมันสมจริงนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันนี่ ยกล้อยกล้อกด control ยกล้อเหมือนภาคภาควีเอ้ยเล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 ย
Here we are, dude.
โอ้ เออนึกว่าจะชนกันเองแล้วมันมันก็ชนกันเองแล้วเนี่ย ไปครับ อ๋อเด็กๆผมขออนุญาตข้าม cutscene ครับ มันได้ไวๆหน่อย โอเคครับ
Brothers, I couldn't let you run this errand without me.
ไป
You might...
นี่อันนี้ไปไหนโอ้โอ้ยโคตรไกลเอ้ยอันนี้มันเหมือนเมืองในนี่เลยอะ เหมือนเมืองในภาคนี่เลยว่ะภาคอะไรวะ ภาค Vice City ครับเออ
Until we get my bike, I'm the monkey on your back.
ใช่ป่ะ ไม่รู้ Vice City นี่ผมเคยเล่นนะ
Shit, guess we gotta make a call on Pretty Boy. He's over in Bohan on Guantanamo.
แต่ นานแล้วเล่นในโน้ตบุ๊ก จำได้อะโน้ตบุ๊กเอ่อ Lenovo Y สี่ร้อยหกสิบจำชื่อรุ่นจำอะไรได้หมดเลยอะ อันนั้นเอ่อเป็น โน้ตบุ๊กของของน้า
Look at me.
ครับน้าให้มา
Managed to avoid prison and I'm still ass to cock with a dude.
ซี พี ยู ก็ไอ
Yeah, well, I ain't too happy about it neither, man.
ห้าสี่ห้าศูนย์เอ็ม ครับ ไอห้าไอ
You want to turn around and go back to the clubhouse?
ห้า น่าจะไอ ห้า Gen หนึ่งครับ
I'm happy about it, all right, John Boy.
ไอ ห้า Gen แรกๆนะ
Fuck, after that therapy shit, the drink and the road's all I need.
หรือเปล่าก็ ไม่รู้ แต่ว่ามันไม่มีเป็นหลัก พันเป็นหลักร้อยนะน่าจะ
Good to know.
สี่ประมาณสี่
You been missing me all that time I spent sharing and caring in rehab?
ร้อยซีรีส์นะครับ
Let's get your bike and save the emotions for later.
ตรงนั้นมันก็ มันก็เล่นอะไรไม่ค่อยได้ครับเออมันไม
You know what, Johnny?
คงไมครับมันก็พอได้อยู่นะครับ
You could do with some of the trust exercises they got in there. I'm gonna blindfold you when we get back.
มันก็แบบเอาไว้แบบ ดูหนังฟังเพลง อะไรอย่างนี้
All you gotta do is fall over and trust that your brothers are gonna catch you. <laughs> Can you do that?
You boys will be too drunk to catch V D, let alone two hundred thirty pounds of rapidly approaching middle age.
อ๋อมาโคตรแรงมาโคตรเร็ว อ่ะโค้งนี้ต้องเบรกหน่อย
Technically, you are two hundred thirty pounds of Jewish biker, John Boy. Your faith has gotta come first.
อันนี้เรามา เปลี่ยนแนวเลยเนี่ยปกติผมไม่เคยเล่นเนื้อ เรื่องมาก่อนเลยนะครับ
Religion, Billy. Religion. I gave up with faith.
โอ้ยเอ้ย อะไรกันครับเนี่ย
Johnny the Jew, Klebitz the he. Good to be here, man.
ไปครับ
Good to fucking be here. What's your problem?
Nothing, man.
I'm the leader of the chapter again, Johnny, and you're just another brother. Can you handle it?
เลี้ยวเลี้ยวโอ้ย โอ้ย
Long as you run the chapter right, we can all handle it.
โอ้ยหลุดโค้งกัน แล้ว
I'll run it the way it needs to be run. Same as the three guys before me did, same as I'm doing now.
Really? Feels kinda different. Before, all we cared about was having fun, brothers, getting shit-faced. Screw you, you get in our way, you're gonna get your teeth kicked in.
มันพูดอะไรกันวะ
Thank you for sharing. And now what's it feel like to you, Jonathan?
ฟังไม่รู้เรื่องเลยอะ
Feels like knocking heads is a full-time job. And maybe if we stop doing it for a minute, we look around and realize that the fun ended a long time ago.
เอ้ยผม เริ่มขับรถ ชำนาญแล้วว่ะเอาว่ะ
Yeah? Well, I signed up to be a brother for life, you ungrateful fuck.
ขับยาก จริงครับ
If you're in the lost for the good times only, fair weather weekends and the careways, then you ain't in the lost.
ข้างนี้ขนาดเป็นโมไซค์เนี่ย เป็น รถยนต์จะขนาดไหน
You get me?
Chill out, man. I just hope when we decide to take a break, to slow down, that it's still an option on the table.
นี่ดูดิ ตามมันแบบเป็นพวกเลยอะ โอ้ยเบรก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 
Hey, watch it!
เฮ้ย ไม่ชนกันเลยเหรอ ดิบดิบดิบอันนี้นะ chopper นะครับ ผมไม่เคยรีวิว mod chopper นะรีวิว mod แต่บิ๊กไบค์นะชอบบิ๊กไบค์ชอบบิ๊กไบค์แต่ก็จะขับไม่เป็นนะครับ ขับแต่เวฟ โอ้ย
Easy, John!
ไม่ใช่แล้วมีไม่มีบิ๊กไบค์ให้ขับนะ ขับเวฟเวฟร้อยสิบก็โอ้ยถ้าใครขับรถแรกๆก็นั่นแหละครับเวฟร้อยสิบครับ
Stop that clutch, boys.
ไป โอ้ยชนชน
He should be in here.
ชนชน
Pretty boy. All right then, let's wrap this up.
ไกลบ้านนี้ โอ้โหไกล อยู่
Didn't have to do that. He told you who had the bike.
You really gone south, haven't you, Johnny? You know, you could do with a stretch in the joint. Might harden you up.
Whatever.
What about an eye for an eye and all that shit? You should have been the one making that guy pay for holding out.
Enough with that shit. We got more things to worry about than respect and stupid kid stuff.
เฮ้ย ตรวจเปิดบ่อเลยอะ
We gotta keep business afloat or we're fucked.
ยก ล้อยกล้ออ่า
You just don't get it, do you?
หมอบหมอบหมอบ
This is what it's about.
สายหมอบ สายหมอบเอ้ยหมอบได้ปะ
This. Not that money shit.
เดี๋ยวรอ
We're in it to stick it to all those yuppies and hippies and motherfucking deadbeats.
รอทาง ตรงก่อน เอ้ย เนี่ยโอ้ย
Give me a stiff drink, some hard drugs, the road and my chopper.
chopper สายหมอบครับ
That's all I need.
นี่
Maybe an occasional bit of a hole.
โอ้ยโอ้โหมันแต่หมอบชน เลย
Wouldn't be a man if I didn't need that now, would I?
อ๋อ
How's Ashley, by the way?
อ๋อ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  ชนคนตายแล้ว
She's single?
What about your brothers, man?
ไม่ตายไม่ตาย
Ain't you in it for the lost?
เฮ้ย ไปครับ
Everything I do is about the lost.
หมอบหมอบทางด่วนทางด่วน
I don't exist without my brothers, without you. If you don't get that, then you don't get nothing, John boy.
นี่ฮะ บรรยากาศทะเล
Sad state of affairs.
เออ จี ที เอไอ วี นี่
Yeah, well,
ภาพมันออก ซีดๆไม่รู้มัน
it's some tough love you're showing them.
ออกเป็นแบบโทน ขาวดำครับดูดิรถแท็กซี่แบบหมองคล้ำอ่ะดูดิตึกแบบขาวดำอ่ะเกมนี้ก็เกิดมา เอ่อ มันไอ้นี่มาตอนเกิดพอดีเลยนะครับ <laughs> ไอ้ทายว่าผมอายุเท่าไหร่ก็เกมนี้แหละครับ ลองไปเสิร์ชดูว่าว่ามันมาตอนไหนก็ผมนั่นแหละ อายุตอนนั้น อายุตอนนี้เออนะครับ
Let's raise some hell. We're here.
อุ้ย
Come on!
มันได้ยิง เหรอ
Let's get your fucking bike!
ยิงแม่งเลยลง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 ก่อน มีปืนอะไรบ้างเนี่ย ปืนลูกซอง โอ้โห ลูกซอง
Fucking right.
ยังไงครับ เมาส์มันแปลกๆวะ ยิงยากจังวะ โอ้ยผมก็ไม่ไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยได้ชอบเล่นเกมยิงปืนด้วยนะอาจจะกากๆหน่อยหน่อยนะครับผมอาจจะ ใครไม่ค่อยตายนะครับเอ้ย ได้อยู่
คันนองกันมาพอแล้วอย่าทำอย่างนั้นเลย
เฮ้ยถังระเบิดปะ
จากใจนักเลงเก่า
That bike is property of the law.
โป้ง
โอ้
โป้งมันมาแล้ว
ย
โป้ง
ฉันเดินทางนี้มาก่อนแล้วแต่มันก็เหมือนเคย
ใครทักมาเนี่ย ของก่อน
สุดท้ายก็ว่างเปล่า
โป้ง อัดเต็มหัวครับ
โอ้
คู่นะครับโอเคครับต่อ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 
ดีรันฟันแทงกูเคยแล้วที่มึงเคยทำกูเคยแล้วที่เจ๋งก็มึงก็เคยทำไอ้เรื่องเลวๆเรื่องไรย้ำกูทำมาก่อน
กำลังมันเลย เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอง โป้งอัดหลังเขาให้โอ้ยอีกตัวหนึ่งอุ้ยถังระเบิดนี้เอาถังระเบิดไปงี้นี่เอง
โอ้
ตรงนี้ตรงนี้ตัวหนึ่ง
ย
อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ
ทำตัวเองให้เดือดร้อนคนมองพ่อแม่ไม่สั่งสอนสั่งสอนแต่กูไม่เคยจำผิดหวังในสิ่งที่กูทำในทุกทุกตอน
โป้งหัวแตกเอาไม่ไม่แตกด้วย โป้งเข้าขาอุ้ยปืนพก ปืนพกนี่เก็บมาดิเออ ปืนพกดีกว่า น่าน่าจะมันกว่านะปืนพก เก็บเก็บกระสุนก่อน
โอ้ยสุดท้ายก็ว่างเปล่า
เอ้ยเพื่อนเรานี่หว่าใช่ปะ ใครวะเนี่ยเอ้ยเพื่อนเรานี่หว่า นี่นี่อยู่แดงๆนี่
มันก็แค่เรื่องราว
หายหมด ไปครับวิ่งขึ้นรถวิ่งขึ้น รถ
Follow me back to the house, boys.
ไปไปมันกลับกันหมดแล้วมันทิ้งผมรถอยู่ไหนเนี่ยนี่
We're all behind you, Billy. Lead on.
เอาอะไรเนี่ยเปิดวิทยุเฉย โอ้ตอนตอนแรกมาสองคนนะตอนนี้เหลือเหลือคนเดียว ผมไอ้นี่อยู่คนเดียว ผมขับไปคนเดียวครับ ว่าตอนแรกก็ซ้อนสองอะไรอะยิงเหรอ อ๋อตามไป
It's pussy here, man.
เฮ้ย
What's Ashley gonna do now that Billy's back?
Fuck me, Terry. That's her call. It's a free country.
I don't know where you've been living, pal. Us brothers are the only free people I see.
ขับเร็วๆดิเพื่อน
Billy got his bike back.
คืออะไรอะ
He'll be cool now.
ชิปล็อก
Yeah, Jim? Something tells me fucking up Pretty Boy and killing them deadbeats ain't enough for him.
อ๋อ กดส่องได้ ครับ
Maybe. Let's just say I'm not gonna share today's events with Jackie and the kid.
ตะกี้กดอะไรนะ กดปุ่มอ๋อกด G ครับ กด G อาวุธไว้แบบยิงไง
Look like Billy's back getting his old gang into deep shit.
That's the president's job, ain't it, Clay? Same with the motorcycle club or a whole country.
Who knows, man? I leave the politicking to you boys.
เฮ้ย อะไรอ๋อนึกว่าชูไม้ชูมือกัน
Shit, brother. Hey, Billy, how's it feel to be on the old bike, man?
เมื่อกี้มันขึ้นมาคืออะไร วะ
Like when your wife is
สักครู่ครับ อ่าโอเคครับ มาต่อกันครับ
gonna be up all night turning her back to normal.
นี่เราก็ขับรถอยู่นะครับ อ่าโอ้ยมันแซงผมมันแซงผม ไม่ขับมาแรงจังอ่ะ โอ้ย ขับกันเร็วเกิน จอด จี้ตูดเลยครับ จี้ตูดเลย
Jason, I haven't seen you around much, man.
Yeah, I've been fucking this Russian broad broker. Gets her psycho daddy real mad.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเอาเพื่อนมันพาชนน่ะ ถึงแล้ว
Okay, Bill, got your bike. Take what you gotta take.
ขออนุญาต ข้ามนะครับทุกคน นี่ครับ อ๋อ อันนี้คืออะไรอ่ะ คือ อ๋อ คือบ้านเราใช่ปะ เดี๋ยวโฮม เออ น่าจะใช่แหละครับ บ้าน อพาร์ตเมนต์ อะไรอย่างงี้ ที่ save เกม
Do you ever shut up?
อุ้ย ไม่ใช่เอ้ย ข้าม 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 เอ้ย save แล้ว คืออะไรอ่ะ เสร็จ quest แล้วครับ อ่า เดี๋ยวเราพาไปดูในบ้านกันนะครับผม นี่ฮะ บ้านของแก๊ง โฟคิง เดอะ Liberty City นะครับผม
Hey, Johnny!
นี่
What's up?
เปิดมาก็จะเป็นนี่ครับ เป็น เป็นร้านเหล้านะบ้านเรา นะครับ นี่ครับ
You want to start something?
นี่ก็ สามารถมาดื่มวงดื่มไวน์ดื่มเหล้าดื่มเบียร์ได้นะ เอาใครโทรมาเนี่ย
Hey, Jim, what's up?
โอเคครับ มีตัว B กับตัว J มานะครับ เนี่ยครับ ดื่มเหล้าดื่มเบียร์ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้
Nice
ก็
baby.
เอ่อ ที่นอนเหรอ เอ้ย ไม่ใช่ นี่ก็เป็นโซฟาไว้นั่งครับผม อันนี้ก็เป็น exit นะครับ เป็นทางออกแล้วแม่งออกได้จริงด้วยเวยนึกว่าจะเป็นประตูหลอกๆนะครับผม นี่ครับ อันนี้ทางออกหลังบ้านนะครับ
Awfully pretty.
แล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นชั้นสองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับว่ามีอะไรนะครับ เฮ้ย ตกใจหมดนึกว่าใครตามมา อันนี้เป็นห้องอะไรวะ นี่ครับเป็นห้องนอนของเรา โอ้โห นี่ครับ ห้องนอนของ เอ่อ The Four King Liberty City นะครับผม นี่ อันนี้ก็เป็น โอ้ มันใหญ่อยู่เนี่ย อันนี้ก็เป็นที่แบบนั่งพักนั่งผ่อนกันนะครับผม มึงนั่งตายหรือเปล่า <laughs> เหมือนนั่งตายกันเลยอ่ะ อันนี้แบบนี่ครับที่ชักวง เอ๊ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ที่ที่ดูทีวีครับที่ดูทีวีนะครับ อันนี้ก็เป็นคอมนะครับ นี่เอ้ย แล้วใช้คอมได้ด้วย โอ้ my god ใช้คอมได้ด้วยครับ นี่เอ้ย เหมือนภาควีเลย แล้วมันออกไงเนี่ย ออก โอเค exit log out ครับ นี่ แล้วก็
Your hand feels like a sandy tit.
ตรงนู้นนะครับผม ลืมไปดูตรงนู้น
I'm tired of hearing you talk.
มันจะมีเหมือนรูปเล่นไพ่รูปการพนัน นี่ เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้ห้องนอนเรา ดูแล้ว ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ นี่นะทางตัน อ๋อ นี่ชั้นสองครับ เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกัน อุ้ย ไม่ ไม่ ไม่ได้มีแค่ชั้นสองแล้ว นี่ครับ ไฟแดง อันนี้เป็น นี่ครับ อันนี้เป็นแบบว่า เล่นคงเล่นไพ่การพนงการพนันนะครับ
I soothe your nerves.
อ่า แล้วก็
It's my face.
ตรงนี้มีตู้เกมนะครับผม แล้วมันโหแล้วมันเล่นได้ทุกอันเลยนะเนี่ย อันนี้ครับ นี่ อันนี้ก็กินลงกินเหล้าครับ อ่า เล่นสนุกสนุก เล่นได้ปะ
I can't believe this.
อ่าเล่นไม่ได้ครับ อันนี้สนุก ก็เล่นได้ เฮ้ย มีประตูอีก ตรงนี้น่าจะเปิดไปได้นะครับ
Spunk mag, baby.
เออ เปิดไม่ได้
You're scared of me, aren't you?
Yep, yep.
โอเค
Yeah, we gonna go?
แล้วก็ เดินตรงนี้ไม่มีอะไรครับ อันนี้ พบกบ พับกบ พบกับ ห้องที่ไม่มีอะไรเลยครับ นี่ครับ เป็นห้องเปล่าๆครับ เป็นทางเดินที่ไม่มีอะไรเลยนะครับ ต่อไปชั้นสี่ครับผม ใช่ป่าวะ ดูชั้นอะไรแล้ว นี่ชั้นสุดท้ายครับ ชั้นดาดฟ้า เปิดได้ปะ เปิดได้ครับ โอ้โห
Jonathan!
แล้วโทรมารัวๆ เลย
Can't do air hockey right now.
อ้าว เมื่อกี้ไปกดแล้วเนี่ย เอ้า โอ้ย ลืมไอ้นี่ดู เนี่ยครับ ถ้าเราคิดสั้นหรือเราอะไรก็มาโดดตัวตายได้ ทุย นะครับ อุ้ย มันก็ชั้นเนี่ย อันนี้น่าจะอยู่ชั้นห้านะ ดาดฟ้า มีเพราะมีสี่ชั้นเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ มีหน้าต่างสามบานนะครับ หน้าต่างชั้นละบาน เฮ้ย ใช่ป่าวะ ลืมดู เออ ช่างมันเถอะ ช่วงนี้เบลอๆหน่อยครับ ใจคิดอีกอย่าง พูดเป็นอีกอย่าง <laughs> นี่ฮะแล้วก็มานอนเลย นอน save นะครับ เก็บกด F นี่หว่า โอเคครับ part นี้ก็ขอจบคลิปเพียงนี้แล้วกันนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่มาดูด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ part หน้านะครับผม ครับ see you again ครับ